สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆ เขียนวันที่ตามนี้ได้เลยค่ะ ครั้งที่ 4 นะคะ topic ของวันนี้ก็คือ เหตุการณ์สำคัญในครอบครัวค่ะเด็กๆ สำหรับใครนะคะที่ยังเขียน topic ไม่เสร็จ เด็กๆ สามารถดู topic ตรงนี้ได้เลยนะคะ หนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ คือเล่มสีแดงนี้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆ เปิดไปหน้า 39 ตามรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ teacher ขอทบทวนผลของการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ค่ะเด็กๆ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ นะคะ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ก่อให้เกิดผลที่ตามมา มีทั้งผลดีและผลเสีย เมื่อเรามีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในปัจจุบัน เราควรแบ่งเวลาและใช้เทคโนโลยีที่ถูกต้อง และเหมาะสมกับการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวค่ะ ครอบครัวแต่ละครอบครัวจะมีเหตุการณ์สำคัญต่างๆ เกิดขึ้น ซึ่งบางเหตุการณ์ในอดีตส่งผลถึงครอบครัวในปัจจุบันนี้นะคะเด็กๆ นี่คือตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญในอดีตที่ส่งผลต่อครอบครัวในปัจจุบันนะคะเด็กๆ แม่เล่าให้ฟังว่า ตากับยายมีสวนผลไม้ แต่อยู่มาวันหนึ่ง น้ำในแม่น้ำขึ้นสูง จึงไหลเข้าท่วมและขังในสวนผลไม้เป็นเวลานาน ทำให้ต้นไม้ตาย ตากับยายจึงแก้ปัญหาโดยการรับซื้อผลไม้จากชาวสวนที่รอดจากน้ำท่วม มาขายที่ตลาดค่ะเด็กๆ แม่จึงกลายเป็นแม่ค้า ช่วยตากับยายขายผลไม้ การที่แม่มีความรู้เรื่องผลไม้ดี ประกอบกับความอดทนและความประหยัด ทำให้แม่มีเงินพอที่จะซื้อที่ดิน ปลูกบ้าน แม้ว่าจะอยู่ในซอย แต่ก็อยู่ใกล้ตลาด ที่ตลาดมีคนมากมาย ทำให้แม่ขายผลไม้ได้ดี นอกจากนี้ในตลาดยังมีแม่ค้า พ่อค้า ขายอาหารและขนมอีกมากมายค่ะ แม่เล่าว่าเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในคราวนั้น มีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวของเรา คือการเปลี่ยนอาชีพจากชาวสวนมาเป็นคนขายผลไม้ ฉันคิดว่าการที่แม่เป็นคนขยันทำให้มีเงินใช้ ส่งฉันให้เรียนหนังสือ ทั้งยังส่งให้ฉันต้องมาอยู่ในเมือง เหตุการณ์สำคัญในชีวิตประจำวันนะคะ หมายถึงเรื่องราวที่น่าจดจำในการดำเนินชีวิตประจำวันของตนเอง อย่างเช่น จัดงานวันเกิดให้น้อง ซึ่งแสดงถึงการจดจำวันสำคัญ หรือเหตุการณ์สำคัญของครอบครัวของตนเองนะคะ เหตุการณ์สำคัญในครอบครัว เป็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ เรื่องราวที่สำคัญของเรา ดังนั้นเรื่องราวของคนในครอบครัวมีความสำคัญต่อเรา เพื่อให้เราปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงค่ะ เหตุการณ์สำคัญในครอบครัว ตัวอย่างเช่นนะคะเด็กๆ คุณแม่มีน้องเพิ่มอีกหนึ่งคน ย้ายโรงเรียนใหม่ ย้ายบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ หรือจัดงานวันเกิดให้น้องค่ะ เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เราเกิดความเข้าใจครอบครัวของเรามากขึ้น และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะคะเด็กๆ ต่อไป teacher จะมีวิดีโอมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
เหตุการณ์สำคัญของครอบครัว สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่สำคัญในชีวิตของเราค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนมาในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ
การเปลี่ยนแปลงมีอยู่ตลอดเวลานะคะ น้องๆควรปรับตัวให้ทันกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น เช่น คุณแม่มีน้องเพิ่มมาอีกหนึ่งคน เป็นสิ่งดี เราจะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ ย้ายโรงเรียนใหม่ เราก็จะมีเพื่อนใหม่มากขึ้น ย้ายบ้านใหม่ เราจะได้มีห้องใหม่ และยังมีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นค่ะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวใหม่ๆ เป็นต้นค่ะ สิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราควรยอมรับการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ชีวิตน้องๆมีความสุขค่ะ
น้องๆเคยมีเรื่องราวอะไรที่น่าจดจำบ้างที่เกิดขึ้นกับครอบครัวและตัวน้องๆเอง เช่น คุณแม่เรามีน้องตอนอายุเรากี่ขวบ น้องๆเข้าเรียนป.1 ตอนอายุเท่าไหร่ จำได้ไหมนะ เรื่องราวเหล่านี้มีความน่าสนใจอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะเช้าวันนี้ คุณครูการดา พานักเรียนใหม่มาแนะนำให้นักเรียนในชั้นได้รู้จักกัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันหยุดที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่กันหรือเปล่า วันนี้คุณครูมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบนะคะ คือวันนี้เราจะมีเพื่อนใหม่มาเรียนกับเราด้วยหนึ่งคน เดี๋ยวเราเรียกเขาออกมาแนะนำตัวกันดีกว่านะ จินดา ออกมาแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจินดา มีโชคค่ะ ย้ายมาจากจังหวัดลำปาง เพราะว่าพ่อกับแม่ของหนูย้ายมาทำงานที่นี่ หนูเลยย้ายโรงเรียนตามมาค่ะ
เก่งมากเลยจ้า นี่คือเพื่อนใหม่ของทุกคนนะคะ ครูก็ขอให้ทุกคนช่วยดูแลเพื่อนใหม่คนนี้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าจินดามีอะไรก็ถามครู หรือว่าถามเพื่อนๆได้เลยนะ มีเพื่อนคนไหนอยากถามอะไรเพื่อนใหม่ไหม ยกมือถามได้เลย
หนูขอถามค่ะคุณครู
ได้สิจ๊ะ
บ้านของจินดาอยู่ที่ลำปางเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ บ้านเราอยู่ที่ลำปาง
พลอยรู้หรือเปล่าคะ ว่าที่จังหวัดลำปางมีอะไรที่น่าสนใจ
ไม่ทราบค่ะ
จังหวัดลำปางอยู่ทางภาคเหนือของไทย มีรถม้าเป็นจุดเด่นของจังหวัดจ้ะ
มีรถม้าด้วยเหรอจินดา
ใช่จ้ะ บ้านเรามีรถม้าเยอะแยะเลย
คุณครูครับ ผมอยากถามครับ
ได้สิจ๊ะ
ทำไมจินดาถึงต้องย้ายบ้านมาครับ
คุณแม่ของจินดาบอกคุณพ่อจินดาเป็นตำรวจต้องย้ายมาทำงานที่นี่ ครอบครัวของจินดาจึงต้องย้ายตามมาด้วย แม่จินดาเลยมาเปิดร้านขายข้าวแกงแถวตลาด
พ่อเธอเก่งจังเลย
พ่อเราเก่งมากเลย เราก็อยากเก่งเหมือนพ่อ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ดูวิดีโอแล้วสนุกกันไหมคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ สำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ จงบอกเหตุการณ์สำคัญในครอบครัว จงบอกเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวมา 3 ข้อนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆตอบหลังดอฮาร์ดได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ เหตุการณ์สำคัญในครอบครัวของเราคือ เรื่องราวที่น่าจดจำในการดำเนินชีวิตประจำวันของตนเอง การเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ เป็นเรื่องราวที่สำคัญของเรา ดังนั้นเรื่องราวของคนในครอบครัว มีความสำคัญต่อเรา เพื่อให้เราปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาประวัติศาสตร์จบลงแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย